อาสาฬหบูชาปีนี้ก็ ฝนฟ้าดีสงสัยว่าจะตกทั้งวัน แล้วอาจจะตกถึงกลางคืนด้วยตามพยากรณ์นั่นนะ ญาติโยมก็เดินขันทำบุญนะสะสมบุญเอาไว้ ทีเล็กทีน้อย นะ เดี๋ยวนานๆเข้ามันก็เต็มเองหรอก อย่าเอาทีเดียว ถ้าตกทีเดียว3 วันเท่าๆกับตก1 ปีอย่างที่เหอหนานก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> นะ อย่างพวกถูกรางวัลที่หนึ่งปรารถนาแต่จะเอารางวัลที่หนึ่งไม่เอาใบเดียวด้วยนะ จะเอา5 ใบจะเอา10 ใบ เนี่ยเหมือน มันจะเหมือนฝนใน เหอหนานเด้ <laughs> เขื่อนแตกเด้ นะ อย่านึกว่ามันทีเดียวแล้วมันจะมีแต่ผลดี ผลเสียเหมือนกันตก3 วันเท่ากับ1 ปีว่างั้น วันนี้ ญาติโยมก็ ร่วมกันถวายทาน รู้สึกว่าจะมีเค้กวันเกิดด้วยไม่รู้ Happy Birthday ใครนะ <laughs> ก็ขอให้ ปลอดโรคปลอดภัยโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงนะ ช่วงกลางคืนก็สงสัยว่ายังจะมีฝนอยู่ กำหนดการของเราก็ไม่ได้มีพิเศษอะไร นะ กลางคืนมาแล้วก็ตามวัดสวดมนต์ หลวงพ่อท่านจะพาสวด ธรรมจักรด้วย ที่สวดธรรมจักรก็เพราะว่าอาสาฬหบูชา เราจะได้ระลึกนึกถึง เป็นวันแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของงานเผยแผ่ พุทธศาสนา จากการแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็ทำให้เกิดพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์รูปแรก ขึ้นในพุทธศาสนา ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในวันนั้น พระโสดาบันก็ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์นะ และก็ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม เมื่อก่อน ตอน15 ค่ำเดือน 6นะมีพระพุทธแล้วมีพระธรรมแล้วคือมีพระธรรมในใจ แต่ว่าพระสงฆ์ยังไม่เกิด นะ วันอาสาฬหบูชาก็ท่านแสดงธรรม แสดงธรรมที่เกิดจาก ออกมาจากจิตจากใจจากการประพฤติปฏิบัติของท่าน และทำให้เกิดพระอริยสงฆ์ ทำให้พระ รัตนตรัยครบองค์สาม และ ความสำคัญของ วันอาสาฬหบูชา เพราะนั้น ไม่ใช่เอาบุญตอนเวียนเทียนเฉยๆนะ อาสาฬหบูชาเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย เพราะนั้น สิ่งที่เราจะต้องเวียน เทียนก็คือ เอาเทียนคือแสงสว่าง แสงสว่างของเทียนนั้น นำทางชีวิตของเรา เพราะนั้นก็คือแสงสว่างของปัญญา นำทางในการดำเนินชีวิตของเรา ที่จะ ไม่ให้กายวาจาใจของเรา ตกอยู่ในความมืด ให้มีแสงของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระธรรมจักรซึ่งแสดงความเป็นจริง ของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ในมรรค สมเด็จพระสังฆราชท่านยกเอาความสำคัญของสัมมาวาจา มาเป็นพรในวันอาสาฬหบูชา นะเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้นี้ สัมมาวาจามันน้อยไปนะ <laughs> ตั้งตะโกนด่ากันตามท้องถนน ด่ากันในโซเชียลใน เน็ตเวิร์กสารพัด ที่จะ เป็นมิจฉาวาจา ท่านก็เลยยกเอาใน มรรคมีองค์แปดนั้น ขอให้เน้นหนักเรื่องสัมมาวาจา เพราะงั้นตั้งแต่วันนี้เลยนะ ไม่ใช่บูชาเฉพาะ จุดเทียนเวียนเทียนแต่ให้เวียนกายวาจาใจของเรา นะ เอาธรรมนะ เอาเทียนคือแสงสว่าง เอาดอกไม้คือความหอม กายวาจาของเราจะปฏิบัติอย่างไรประพฤติอย่างไร ถึงจะเกิดความหอม เป็นที่ชื่นอกชื่นใจของคนรอบข้างของคนในครอบครัว นั่นนะ เทียนหมายถึงอะไรดอกไม้หมายถึงอะไร ธูปก็หมายถึงความหอม ด้วย ดอกไม้นั้นมีทั้งความหอมและความงาม นะ ปฏิบัติออกไปอย่างไรกายวาจาใจของเราถึงจะ มีแสงสว่างมีปัญญาเป็นเครื่องนำมีธรรมะเป็นเครื่องนำ แล้วทำให้คนรอบข้าง พอใจชอบใจ มองแล้วเกิดความหอมความหวาน เกิดความหอมความงาม นะนั่นแหละคือความหมายของ เครื่องบูชาบูชาในวันอาสาฬหบูชา ว่าคำบาลีบางทีก็ไม่รู้จะเอาไปทำยังไงนะ ว่าบาลีเพิ่นแปลไปแล้ว ก็ยัง มันลงไม่ถึงใจเพราะนั้นวันนี้เราเวียนทั้งวันเลย นะ เวียน ที่กายวาจาใจของเรา ดูให้รอบอะไรเป็นข้อผิดพลาดอะไรที่จะก่อให้เกิดโทษก่อให้เกิดทุกข์ เอาแสงสว่างเอาเทียน เอาปัญญามาเป็นเครื่องนำแก้ไขปรับปรุง อันไหนมันยังไม่งามอันไหนมันยังไม่หอม ยังเป็นที่ขัดเคืองต่อหมู่คณะต่อเพื่อนต่อฝูง เราก็จะแก้ไขปรับปรุง เริ่มต้นวันนี้เข้าพรรษา แล้วก็ให้เข้าพรรษาตลอด3 เดือน เวียนกายวาจาใจของเราตลอด3 เดือน เอาพระธรรมจักรนี่แหละเอามรรคนี่แหละมาเวียนธรรม นะปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติที่กายวาจาใจของเรา ให้เป็นไปตามธรรมะคำสอนของพุทธเจ้า พระธรรมที่สำคัญก็คือมรรคมีองค์8ที่ท่าน ประกาศไว้ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในอริยสัจสี่ ซึ่งแสดงเป็นครั้งแรกในวันอาสาฬหบูชา ทำให้เกิด พระอริยสงฆ์ ขึ้นเป็นครั้งแรกพระรัตนตรัยครบองค์สามเพราะนั้นเราก็พยายามสร้าง อริยสงฆ์ขึ้นในจิตในใจของเราในกายวาจาใจของเรานะ ยังไม่ใช่อริยสงฆ์แท้ ก็ให้มีสติมีปัญญา ประคับประคองให้เป็นที่ สวยงาม เหมือนดอกไม้เหมือนธูปเป็นที่หอม ต้องตาต้องใจ ของคนรอบข้าง และตัวเองก็ต้องให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นด้วย อันนั้นคือการปฏิบัติบูชา ยิ่งกว่าการถือดอกไม้ธูปเทียนเวียนรอบพระเจดีย์อีกนะ อันนี้ เวียนแต่เช้าเลย นะ เวียนแต่เช้าแล้วก็เวียนตลอดพรรษา เวียนที่กายวาจาใจของเราเอาต่อไปหลวงพ่อท่านให้พรนะ